สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอ่านหรือยัง เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ผมอ่านอยู่หรือเปล่า
มาตามกันต่อนะคะกรณีการเอาผิดทั้งคุณฟิล์มรัฐภูมิและนายพัฒน์นะคะกรณีที่ไปตบทรัพย์บอสดิไอคอนจำนวน
อ๋อผมอัดอยู่นะครับ อ๋อนี่ผมไลฟ์สดอยู่ โอเค
20 ล้านบาทนะคะ
เดี๋ยวผมขอทดสอบแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะผมขอ stop แป๊บนึง
นี้ ของทนายของทนายกันไปแล้วทนายความของบอสพอค่ะก็
โอเคนี่ไง
ส่วนคดีที่บอสพอเหล่าบอสแล้ว
โอเคนะครับ โอ เคนี่ไง
โอเคนะครับ
โ
ที่มีพยานมาให้การเท็จกับตำรวจกล่าวหาว่าบอสพอมีการโยกเงินไป
อเคเดี๋ยวไปเล่นกันต่อ
ที่ตำรวจข้อกล่าวหาแต่ว่าตำรวจน่าจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาได้ในเร็ววันนี้ค่ะ
คนกันมัน
ทนายอ๋องครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการแจ้งข้อหากับทั้งทีมแล้วก็ทีมอื่นด้วยตรงนี้มองยังไงบ้างครับ
ชุดๆเลย
ตรงนี้มองว่าทางตำรวจทำงานได้
นี่อันนี้ตัวผม นี่
ค่อนข้างเร็วนะอารมณ์ที่ทำได้อย่าง
ลงแม็ก
เยี่ยมครับ
45 แต่นี้
ชัดเจนเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานที่มีการเอาผิดทั้งสองคน
อันนี้ผมอ่าน ไม่ใช่อันนี้ผมไลฟ์สดในแท็บเล็ตนะครับ
ใช่ครับชัดเจนครับพยานหลักฐานเราค่อนข้างแน่นอยู่แล้วพอเป็นคดีใหม่เรา
นี่ 83 โอเคแมปอะไรดี
มั่นใจว่า
โอ้โหแมปผีไม่เอาเพราะมีเพลง
ในส่วนของการดำเนินคดีที่มีการแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้นะครับของทางบอสพอคดี
แมปอะไรดี น่ากลัวเข้าไปใหญ่อันเนี้ย
เหลือใครบ้างครับหมายในการสอบสวนก็คือจะออกครบทุกคดีเหลือคดีให้การเท็จนะครับกับตัวพยานเท็จที่เราแจ้งความไว้ครับ
ไอ้คนเนี้ยไอ้คน
เดี๋ยวนะมีความคิดเห็นอะไรไหมเนี่ย
ดำเนินคดีอะไรไว้นะครับ
อีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวเนื่องกับดิไอคอนนะคะก็คือคดีของ
มีความคิดเห็นอะไรไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
แก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีความคิดเห็นอะไรหรือเปล่า
จาก DSI คุณสามารถเจนชัยจิตวันแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นะ
DSI คุณสามารถเจนชัยจิตวันแก้ว มีอีกกว่า100 ล้านบาทนะคะแต่ว่า การตำรวจพบว่ามีการโอนเงินที่สามารถ 500,000 บาทก็เลยเรียกเป้าหมายคนนี้มาพูดคุยเอาหลักฐานมาแสดงเรื่องเข้าข่ายยักยอกทรัพย์ด้วยนะคะจึงน่าจะมีการดำเนินคดีในความผิดนี้กับคุณสามารถอีกหนึ่งคดีด้วยซึ่งบุคคลใกล้ชิดคุณสามารถให้ความร่วมมือกับตำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องเส้นเงินที่เขาเคยทำบัญชี
มีความคิดเห็นอะไรไหมเนี่ย เครื่องมืออะไร อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ โอเค ไม่เห็นมีความคิดเห็นเลย แต่ผม ไลฟ์สดโทรศัพท์มันมีนะ
อ้างว่าเป็นเงินใช้หนี้แล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีนี้ค่ะ การโอนเข้ามาสองส่วนจากบริษัท The iCon
อ่ะแบบนี้ก็แล้วกันซ่อนและแสวงหามั่งนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในบอสของ The iCon แต่ไม่ใช่บอสของ3 ล้านบาทเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าเป็นการเรียกรับหรือว่า
มีความคิดเห็นอะไรไหมเนี่ยไม่มีเลยอะ
บอสพอลเป็นผู้สั่งการนะคะถ้าเป็นการเรียกรับตำรวจสอบสวนกลางก็จะเป็นคนสอบเองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นการโอนจาก
ไม่รู้มันหายไปไหน ผมก็อัดถูกแอปแล้วนะหรือว่าผมอัดผิดแอป
ไอคอน อันนี้จะไปเข้าข่ายคดีฟอกเงินเพิ่มอีก1คดีซึ่งตอนนี้ก็ประสานกับทาง DSI แล้วนะคะและน่าจะสอบปากคำพยานรายนี้เนี่ยสัปดาห์หน้า
อัดถูกแอปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผม
นอกจากนี้ในเส้นเงินกว่า 100 ล้านบาท
อัดผิดแอปหรือเปล่าผมก็อัดถูกแอปมา
บางเส้นเงินพบว่า
นะลองดูก่อน
น่าจะมาจากการเล่นพนันบอลโดยพบเงินเข้าประมาณ30 ล้านบาทและเล่นพนันบอลเสียไป50 ล้านบาทซึ่งยังเหลืออีก
อ๋อ
50-60 ล้านที่ต้องตรวจสอบที่มาที่ไปค่ะ
สงสัยน่าจะ อัดผิดแอปแล้วมั้ง
100 กว่าล้านที่เราแตกไปเรื่อยๆพบว่ามีร่องรอยของการ โอนเงิน เป็นส่วนบ้าน แต่เป้าหมายนั้นเราก็เรียกพูดคุยแล้วก็ยินดีมาพูดคุยแล้วก็ นำเอกสาร
ก็อัดถูกอะนะ
รายละเอียด คลิปไลน์ทั้ง หลักฐานต่างๆ ข้อหาน่าจะเป็นการโชคทรัพย์อีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดของคุณสามารถก็พบว่า มีการโอนเข้ามา สองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นส่วนของ บริษัทไอคอนแต่ไม่ใช่บอสพอ
มันทำยังไง
น่าจะประมาณสัก3 ล้านส่วนของ
อ๋อนี่ไง
เงินที่ไหลมาจากไอคอน
มีความคิดเห็นไหมเนี่ย
จะไหลมาด้วยการเรียกรับหรือจะไหลมาด้วยการที่
แต่นะความคิดเห็นอยู่ไหนไม่เห็นมีความคิดเห็นเลย
บอสพอเป็นคนสั่ง อีก3 ล้าน
ทำไงเนี่ย
อันเนี้ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ถ้าเป็นการเรียกรับก็สอบสวนที่สอบสวนกลางเลยแต่ถ้าเป็น
เดี๋ยวนะ แปลงนี่อะไร อ๋อ นี่ไม่ใช่อันนี้อะไรเนี่ย
เรื่องของ ไหลมาจาก
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอคอนก็อาจจะโดนคดีฟอกเงินอีกหนึ่งคดีซึ่งเงินที่เราแตกเนี่ยก็คือเข้าไปในบัญชี 100 กว่าล้านนะเงินบางส่วนเนี่ยเราเห็นแล้วว่าน่าจะเป็นการเล่นการพนันฟุตบอลก็คือได้ประมาณสัก30
อันนี้วาดรูป ไม่มีความคิดเห็นเลยเหรอ มันต้องทำยังไง
ล้านแต่เสียไปประมาณสัก50แต่มันยังมีส่วนอีกสัก50-60 ล้านเนี่ย มันต้องมีที่มาที่
ไม่เห็นมีความคิดเห็นเลย
ค่ะซึ่งบิ๊กเต่าก็ยังพูดอีกหนึ่งเรื่องนะคะประเด็นที่นายสามารถผลเข้าตอนนี้
แต่ผมลองเข้าไปดูใหม่นะ
ก็บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ตำรวจยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทำไปตามพยานหลักฐานนะคะไม่มีการกลั่นแกล้งกัน
มันไม่เห็นเข้าเลย ไม่เห็นมีความคิดเห็นเลย
ถามว่าเราอยากให้ผู้ต้องหาประท้วงไหมเราอยากนั่นไหมแต่เราบอกว่าเจ้าหน้าที่เราพูดแล้วว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ได้ทำไปตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ไปกลั่นแกล้ง ไม่ดำเนินคดีเป็นเรื่องที่ ยอมรับว่า
สงสัยน่าจะ
ได้ ทำไว้ ได้ทิ้งหลักฐานไว้
ไม่เป็นไร
มัน กำลังตาม
<coughs> เพื่อนไม่ต้องความคิดเห็นมาก็ได้
ให้ตำรวจ
เพราะว่ามันไม่เห็นมีความคิดเห็นขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหรอกใครที่จะไปกลั่นแกล้งนะครับเราไปสู้กันในศาลดีกว่า
ถ้าจะความคิดเห็นได้
ถ้า
มันต้องเป็นในโทรศัพท์อะ
จะ หักล้าง
ในโทรศัพท์มันจะมีความคิดเห็นอยู่
เหตุผลที่ เราได้มา
แต่ในแท็บเล็ต
มันก็ไม่ต้องไปตำรวจ
มันไม่มี
นะครับ
เพื่อไม่ต้องความคิดเห็นมันน่าดูเฉยๆ
ถ้า ยังมีเวลาที่จะแก้ไข
กดไลค์ด้วย
นะครับถ้ามันผิดคุณก็ต้อง ชดใช้ในสิ่ง
เดี๋ยวเล่นกันเลยอันนี้ผมเล่นแบบมั่วๆนะครับ
ที่คุณทำไว้
บิ๊กเต่าค่ะ
มั่วๆ
ส่วนทีมข่าวก็โทรไปถามร้อยเอกธีรศักดิ์แก้วนะคะหนึ่งในทีมทนายความของคุณสามารถบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เรียกคุณสามารถนะคะก็ไม่รู้อาการล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรส่วนกรณีที่บิ๊กเต่าเตรียมตรวจสอบเส้นเงินกว่า100
โอเค
ล้านแล้วก็บอกว่าบางเส้นมีลักษณะของการเรียกรับและจ่อจะดำเนินคดีเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวนะ อันนี้มันแปลกๆนี้
ก็บอกเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ทราบเพราะว่าได้รับมอบหมายให้ดูเฉพาะคดีที่ถูก
การตั้งค่าแล้วเนี่ย
DSI
ไม่มีความคิดเห็นใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวการเมืองกันหน่อยนะครับนายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากที่พาครม.ไปประชุมสัญจรในที่นั่นนะครับซึ่งวันนี้นายกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคนไทยห่างไกล
อันนี้แปลงวาดรูป นี่ อ๋อนี่ไง แล้วลบยังไงเนี่ย
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับโครงการนี้ครับก็จัดขึ้นภายใต้
ลบยังไง อ้าวแล้วลบยังไงเนี่ย
ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะการทานอาหารและข่าวครับ
มันจะลบเลยไหม เอ้า
ซึ่งเป็นการห้ามการกินคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหาร
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
โดยนายกรัฐมนตรีครับ
นะลบยังไงเนี่ย
สนับสนุนการรับประทานคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งที่เหมาะสมต่อวันนะครับเพราะว่าการกินแป้งเนี่ยสุดท้ายก็
อ้าวกดไม่ได้ อ้าว นี่ไง มันจะหายไปเลยเดี๋ยวเข้าใหม่สิ
อยากให้ประชาชนช่วยกันกินเพราะว่าตอนนี้มีแป้งทางเลือกเพื่อจะได้มีสุขภาพดี
โอเครอด
และบอกด้วยว่าหากประชาชนป่วยน้อยลงรัฐบาลก็จะประหยัดงบประมาณในการดูแลเรื่องค่าเจ็บป่วยต่างๆที่ยาวนานและก็เรื้อรังครับ
โอเค
จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมสามี
ผมใจหายหมดเลยนึกว่าผมกดออกแต่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ
ก็ไปเยี่ยมชมสวนดอกไม้ภายใน เชียงใหม่ Flower Festival 2025 นะครับมีดอกไม้สวยงามหลากหลายสีสันงดงามครับโดยเฉพาะดอกทิวลิปและดอกมะ
โอเค ผมก็ใกล้จะเล่นแหละเดี๋ยวรอให้เวลานับถอยหลัง
นายกก็ถ่ายรูปกับดอกไม้ และเชิญชวนให้คนมาท่องเที่ยวในเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่ตอนนี้น้ำท่วมลดแล้วนะครับกลับมเดิมและสวยกว่าเดิมด้วยโดยส่วน
ลดก่อน โอเคนะครับเพราะเพื่อนไม่ต้องความคิดเห็นมาเพราะมันไม่ขึ้น
ถือว่าเป็น
ผมอ่านไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีความคิดเห็นเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนพิมพ์อะไรมาไม่ต้องความคิดเห็นมานะครับ ลบเลย ลบเลย ถ้าเพื่อนความคิดเห็นมาก็นำออกเลยนะครับนำออกเลยความคิดเห็นอะ ผมไม่รู้ไงว่าเพื่อนพิมพ์อะไรมาผมก็ต้องไปเข้าไปดูใน YouTube อีก ไม่ต้องความคิดเห็นมาดูเฉยๆนะครับกดไลค์ด้วย แล้วก็ขอให้ผู้ติดตามถึง 5,000 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ของรัฐบาลเพื่อ
นะครับ
โครงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับนายกเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเป็นอย่างมาก และได้แจ้ง
เดี๋ยว
ความ
ไลฟ์สด
เรื้อรัง
25 นาทีนะครับถ้าวันไหน
ก็ขอให้ทุกหน่วยงานยกระดับความเข้มข้นแก้ไขปัญหายาเสพติดเด็ดขาด
แบตเต็มเดี๋ยวผมจะอัดเป็นชั่วโมงนะครับ
ก่อนมากยิ่งขึ้นนะครับทางการตัดต้นตอการผลิต
โอ้โห ผู้หญิงมีเสื้อแจ็คแป๊บโฮด้วยเหรอเนี่ย
การลำเลียงยาเสพติดและติดตาม
แจ็คแป๊บโฮเนี่ย มีเสื้อแจ็คแป๊บโฮด้วย
ทางการเมืองอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้กลับมาขายอีก
ไป นี่ไงคนหาอันนี้ ผมเป็นคนซ่อน คนปกติเป็นคนซ่อนแต่ถ้าเป็นผู้ชายงั้นอะเป็นคนหานะครับแล้วก็ผู้หญิงเหมือนกัน อันนี้เก้าอี้ของ คอมพิวเตอร์นะครับนี่เห็นไหมเก้าอี้เลื่อน ที่เอาไว้นั่งเล่น คอมพิวเตอร์นะครับ เล่นคอมพิวเตอร์นั่นแหละ อ้าว พิมพ์ผิด
มีเทรนด์ที่จะลดลงใน1 เดือนก็สามารถจับได้เยอะขึ้นเยอะนะคะก็มาตรการต่างๆต่อไปเราก็ต้องทำให้
เดี๋ยวผมจะเข้ามาตรงนี้นะครับ
นี้ท่านนายก
<coughs> ผมเห็นคลิปหนึ่ง
หมายนะครับ
นี่
เพื่อที่จะติดตามแผน
ที่ปันโนเล่นเห็นไหม
ร่วมสะพานมิตรภาพแม่น้ำ
นี่ เหมือนที่ปันโนเล่นเลยนะครับเห็นไหมผมไปดูคลิปปันโนมาผมก็จะเล่นมั่ง
ใหม่แล้ว
ผมก็เคยเล่นแล้วแหละ
ก่อนที่จะ
ผมไปดู
ไปค่ะ
คลิปช่องปันโนมานะครับช่องปันโนมา
วันนี้ แนะนำค่ะเป็นรถ SUV Full Hybrid ยอดนิยมแห่งยุค
จะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าผมร้องถูกไหมเนี่ยไม่ถูกมั้งเดี๋ยวเอาใหม่จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าถูกยัง น่าจะถูกแล้วนะเอาโหเบคอนระวังตาย
ดูรถสวยๆงาน
ตายแล้วเบคอนอะ ไปตายแล้วตายว่าแล้วเนี่ยตายแล้ว
HRD
<coughs> คนหาจะหาผมเจอไหมจะเจอหรือเปล่าจะเจอผมไหม จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวพูดใหม่ เดี๋ยวผมร้องใหม่นะครับ จะเจอผมไหม จะเจอผมเปล่า จะเจอผมไหมจะเจอผมเปล่า
899,000 บาทค่ะ ราคาพิเศษนี้มีแค่ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
เพื่อนระวังตายนะ
ให้คุณเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรผ่อนสบายเริ่มต้น
ตายแล้ว
111 บาทต่อเดือน
<coughs> ค้นหาอยู่ใกล้ผมมากเลย เพราะผมอยู่ข้างล่างเห็นไหม ผมอยู่ตรงนี้
ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี
ไม่นะ ตายแล้วอย่าไม่นะไม่นะ
ที่บูธฮอนด้าในงาน
เฮ้ย
นี้ค่ะพบกับ
ผมรอดไปนะครับ โอ้โห เพื่อนอยากกระโดดสิ โอ้
ที่สามารถไปเจอกันได้
ผมใจหายหมดเลย ผมรอด
ธันวาคม 5 โมงเย็น
คนหาจะหา คนหาจะหาเจอไหม เดี๋ยวพูดใหม่ เดี๋ยวร้องใหม่
ช่วงนึงนะคะ
จะเจอผมไหม จะเจอหรือเปล่า จะเจอผมไหม จะเจอหรือเปล่า น่าจะไม่เจอมั้ง พอเพื่อเดี๋ยวพอ ค้นหาก็ หาเจอผมก็แบบทำได้นะครับ เห็นไหมหน้ายิ้มผู้ชาย นี่ไงผมบอกแล้วนี่ที่เก้าอี้เลื่อนที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ ที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์นั่นแหละคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวพูดใหม่คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ <coughs> จะเจอผมไหม จะเจอผมไหมจะเจอหรือเปล่าจะเจอผมไหม จะเอ้ยเดี๋ยวพูดใหม่ จะเจอผมไหม จะเจอหรือเปล่าจะเจอผมไหมจะเจอหรือเปล่า ทำให้ได้นะคนหา คนซ่อนก็ทำได้เหมือนกันแต่อาจจะหาที่แอบยากนิดหน่อย อ้าวโหตกเลย ผมรอดนะครับ เพราะว่าผมแอบตรงนี้อยู่ตรงลิ้นชัก ลิ้นชัก แต่นะใช่หรือเปล่า ลิ้นชักอะไรสักอย่างหนึ่งใช่หรือเปล่า มันแปลกๆแฮะหรือว่ามันเป็นตู้เสื้อผ้า ลิ้นชักตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า หรือว่า มันคืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างเถอะนะครับช่างเถอะ <coughs> นี่ <coughs> ผมบอกว่าบาย ผมบอกว่าบายนะครับ เย้ผมรอดแล้ว จะเจอผมไหมจะเจอหรือเปล่าจะเจอผมไหม จะเจอหรือเปล่านี่ผมจะมาออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่ผมจะมาข้างนอกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เย้ผมอยู่นี่ เย้ผมรอดแล้ว เย้ผมรอดแล้วนะครับ นี่พี่แบงค์45เห็นไหมบรรทัดที่2นะครับ ต่อไปแผนที่คืออะไร นะครับ คืออะไร ห้องครัวเนาะ ต่อไปคือห้องครัว ห้อง ครัว อ้าว ผมเป็นคนหาเหรอ
นี้นะคะเรามา
เพื่อนครับผมเป็นคนหา
ค่ะมีนาทีชีวิตของ
เพื่อนครับผมใจหายไปเลยผมเป็นคนหาโอ้ เย่เป็นคนหาแล้ว เย่เย่
สารเขา รถบรรทุกที่จอดอยู่
<coughs> นี่ผมอยู่ในน้ำแข็งประมาณกี่นาทีนะ
กำลัง
ไม่รู้กี่นาทีช่างเถิดนะครับไม่ต้องไปสนใจหรอก
จังหวะที่
มันเป็นเรื่องตามปกติ
บรรทุกพ่วงกำลังแล่นใกล้
มาบ้าอีกเดี๋ยวผมจะมาบ้ามากเลยเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็กั้น
ที่ผมเป็นคนซ่อนอ่ะผมก็บ้ายบ้ายเห็นไหม นี่
รีบลง
เสื้อ ก็เป็นลายเบคอนแต่ดูหน้าสิ
คนขับรถ
น่าจะไม่ใช่เบคอนแล้วเอาปันโนเข้ามาแล้วเหรอ
ก็เป็นไปตามที่หลายๆคน
พี่เป็นคนหานะปันโน
คือรถ
นะ
มาด้วยความเร็ว
พี่เป็นคนหานะ
น่าจะหยุด
พี่ไลฟ์สดอยู่แต่ไม่ต้องพิมพ์อะไรเข้ามาเพราะพี่
เกิดเหตุ
ไม่เห็นความคิดเห็นอะไรเลย
ถ้าเกิด
โอเคนะเข้าใจนะ
ก็นะคะ
เย้เป็นคนหาแล้ว
นี้เลยแต่ว่าที่สุดแล้ว
จะทำได้ไหม จะเจอหรือเปล่า จะเจอเพื่อนไหมจะเจอหรือเปล่านี่ผมเจอเพื่อนแล้ว
แล้วก็กระทบไปถึงผู้โดยสารหลักร้อยหลายร้อยคนที่ต้องติดค้างอยู่บริเวณที่จุดที่เกิดเหตุนานหลายชั่วโมงนะคะ ใช้เป็นหลักเลยค่ะแล้วรถเนี่ยรถบรรทุกเสียหายเลยค่ะ สิ่งที่กั้นเริ่มมีปัญหานะคะ ที่กั้นเปิดนี่ไปได้แล้ว
เย้
นะคะ กลับมาไทยค่ะมีข่าว
เหลืออีก8คนนะครับ
ขยายความร่วมมือ
หายไปไหนหมด
การดูแลรักษา
อย่าให้ผมเจอนะ
ในประเทศไทยหรือความร่วมมือเพื่อผู้ป่วยโรคหายากระยะที่2ต่อยอดความสำเร็จจากระยะแรกนะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหน อย่าให้ผมหาเจอนะ
เพื่อดูแลผู้ป่วยโรคหายาก
แอบให้ดี
เครือข่ายภาครัฐและเอกชนร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง สาร
เดี๋ยวนะตรงนี้มันแปลก
ระยะที่2ประกอบด้วย
ๆนี่ไงเจอแล้ว
แก่ สมาคมแห่งประเทศไทย
นี่ไงเบคอน
สมาคมเวชภัณฑสถานและ
ผมเจอแล้ว
สมาคมโรคภูมิแพ้
<coughs>
ประเทศไทยมูลนิธิผู้ป่วยโรค
อีกเหลืออีก5คนนะครับโอเค อย่าให้ผมหาเจอนะเพื่อน แอบให้เนียนๆ อยู่ไหนจะเจอหรือเปล่าผมจะเจอไหม จะเจอหรือเปล่า ผมจะเจอเพื่อนไหมจะเจอหรือเปล่าผมจะเจอเพื่อนไหมจะเจอหรือเปล่า เปล่าเปล่าเปล่า เปล่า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  เหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่ใต้ดินอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันแปลกๆหรือว่าอยู่ตรงนี้ มันแปลกๆแฮะ อยู่ตรงไหนกันแน่แอบให้เนียนๆนะ อย่าให้หาเจอนะ ถ้าผมเจอเพื่อนเดี๋ยวผมจะอันนี้เลยนะครับ เหลือ4คน เขาน่าจะออกไปแล้วแหละมีแต่คนออกนั้นเลยเนี่ย พี่แบงค์ได้อัดคลิปหรือเปล่าอ่ะ พี่ไลฟ์สดอยู่ พี่แบงค์ได้อัดคลิปหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย พี่ ไลฟ์ สด อยู่ ออกไปหรือยังเนี่ย หรือว่ายังอยู่เอาออกไปแล้ว เอายังอยู่โหนึกว่าออกไปแล้ว
การส่งเสริมการพัฒนาสาธารณสุขเพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพสู่การแก้ปัญหาสาธารณสุขระดับโลกโดยที่จะไม่มีใคร
เอา30 นาทีก็ได้ แต่อันที่ผมจะตอบมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
ไปดูที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งที่มณฑลหูเป่ยครับเมื่อ
เหมือนเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เฮ้ยยังไม่ได้ดูตรงนี้เลยยังไม่ดูตรงนี้เลย มาดูก่อนเร็ว ว่าเจอเพื่อนหรือเปล่าแต่จริงๆมันเนียนๆนะครับ ไป โอเค เตรียมตัวนะฮะ จะเจอไหมจะเจอหรือเปล่าจะเจอหรือไม่จะเจอหรือเปล่า ไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอ <coughs> โอเค <coughs> มันพี่แบงค์45ผมนี่แหละพี่แบงค์45โอเคเดี๋ยวไปเล่นแมปอื่นกัน ผมไม่อัดคลิปแล้วนะคะ เพราะผมไลฟ์สดแล้ว แบบบอคณิตศาสตร์ไปแล้ว ไม่เอาดีกว่ามันน่าเบื่อแล้ว ถ้าวันไหนผมไม่เบื่อ เดี๋ยวผมจะมาอ่านแบบบล็อกคณิตศาสตร์นะครับ โอ้ UNO โหการ์ด การ์ดใช่ไหม เอาอะไรดีนอนอ แข่งภาพดีกว่า มีเพลงหรือเปล่า ถ้ามีเพลงเดี๋ยวผมจะ stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเพลง เดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมก็ไลฟ์สดไม่ได้อีกนะครับ <coughs> มีเพลงไหม มีเพลงไหม ไม่มีนะ โอเครอด ถ้ามีเพลงนะลิขสิทธิ์เลย ผมก็จะไลฟ์สดไม่ได้อีกเลย แต่เขาก็ปลดล็อก อีกตั้งหลายวัน แต่อันนี้ไม่มีเพลง ถ้าไม่มีเพลงก็รอดไป ถ้ามันมีเพลงนะ เดี๋ยวเขาจะล็อก แต่ถ้า หายแล้ว ถ้าผมไลฟ์สดได้แล้ว เขาก็จะล็อกนะครับ โอ้โห นี่เบคอน แต่ผมไม่ใช่ นี่ ผมแค่จะหมั่นไส้เบคอน มันน่าหมั่นไส้เนี่ย ผมตั้งคนนี้ว่าไอหมั่นไส้ เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้ไอหมั่นไส้ ผมตั้งชื่อว่าไอหมั่นไส้นะคะ ผู้หญิงอะเห็นไหม <coughs> ผมตั้งชื่อว่าไอหมั่นไส้นะครับ มันก็เป็นไอหมั่นไส้นั่นแหละ เพราะผมหมั่นไส้มันไง ผมหมั่นไส้มาตลอด ผมก็เรียกมันว่าไอหมั่นไส้นะครับ โอเค ต่อไป อันนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ อ้าว ตกเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมลองขึ้นบันไดอันเล็กก่อนนะครับ อันเล็ก อ๋อ เพื่อนๆเคยฟังเพลงหมาป่าเดียวดายไหม ดังมาก เพื่อนๆน่าจะเคยฟังแหละ เอ้ย กดตรงไหนเนี่ย อ้าว ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายแล้วกูเอากามือวางไว้กูกระโดดคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอโอนี่มึงว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กระโดดกระคอโอ้ยผมร้องไม่เป็น ผมร้องได้แค่คำว่าอ้าวตอนนี้เราเอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้ ก่อน ไม่ใช่สิ อาวูตอนนี้เราแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายไม่ใช่สิตอนนี้เราแปลงร่าง ตอนนี้กูแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายกูออกว่ามือว่างก็วายใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ท่องและไม่ร้องและขี้เกียจ ผมจริงๆผมร้องเป็นแต่ผมร้องไม่ถูก นะครับ จริงๆผมร้องเป็นแต่ผมร้องไม่ถูก <coughs> อ้าวตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายโอเคนะครับ ต่อไปคืออะไร จักรยาน <coughs> โอเค อ้าวตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าจะได้กลัวว่ามือว่างก็ไว้ กระโดดกระคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอโอ เหมือนผมจะร้องถูกนะ โอเคพอและไม่ร้องและขี้เกียจ เพื่อนๆน่าจะเคยฟังแหละ เคยฟังทุกประเทศแหละ <coughs> เอาตอนนี้เราเอ้ยตอนนี้แปลงร่างอ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมลองให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังนะครับ อ้าวตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวกูออกลามือว่างก็ไวกูกระโดดกระคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอโอ นี่มันคือว่ากูเบี้ยวใช่ไหม ผมถึงคำว่านี่มันคือว่ากูเบี้ยวใช่ไหมถึงแค่นี้แหละเพราะผมร้องไม่เป็นผมร้องได้แค่นี้นะครับ ผมไปฟังเพลงมาแล้ว ร้องเพลงได้แค่นี้แหละแต่บางคนก็แบบร้องให้มันจบๆไปเลยแต่ผมร้องได้แค่นี้นะครับ จริงๆผมร้องเป็นแหละแต่ผมร้องได้แค่นี้นะครับ โอเคเกือบตกเนาะ
พละกำลังจากการฝึกซ้อมหรือการฝึกซ้อมอย่างถูกวิธีแล้วไปแข่งขันได้อย่างเต็มที่
ไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะหยุดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมจะร้องเพลงหมาป่าเดียวดายอีกรอบหนึ่งเพื่อนอย่าบังสิ โอ้ยหาไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะร้องตอนจะปิดไลฟ์สด อ้าวตอนนี้แปลลาเป็นหมาป่าเดียวดายกลัวว่ามันว่างก็ไวกูกระโดดกระคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอโอ้นี่กูคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม ผมร้องได้แค่นี้นะครับ ร้องได้แค่นี้
ขอให้เป็นผู้ชนะจะได้ประโยชน์จาก
ข้างล่าง นี่ เห็นไหมมีอีโมจิเต็ม นี่ นี่ มีรูปภาพต่างๆ คืออีโมจินะครับอีโมจิ อีโมจิ โอเค เดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์สดแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์สดแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์45ด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะ โอเคบ๊ายบายครับ
มาดูซิว่าเป็น